มองไม่เห็นข้อความนะคะสวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ถึงบ้านงานแล้วนะคะ น่ารักค่ะลูกโป่ง
เฮ้ยตรงนี้มัน3,000นี่ว่ะ ไม่เอามา
น้องจิ๊บเข้าทางไหนคะเนี่ย เข้า ไม่เข้าทางนี้เหรอ
ไม่เนี่ยเดินเข้าทางนู้นระหว่าง
โอ้ยเดี๋ยวต้นไม้เขาจะยังไง เหรอ เอาอย่างนั้นเดี๋ยวเข้าตรงนั้นค่ะ
ตรงต้นไม้ผ่ากลางต้นไม้มา
โอเคโอเคเปล่ากลัวต้นไม้เขาพัง
ได้ทำไป
อ้าวสวัสดี มาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอคะ
ตั้งใจไปไหนแล้ว
ใช่ไหมมาตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่า
ตั้งใจก็อยู่กับป้าแพ้
โอ้ยฉากสวยดีอ่ะ
แล้วก็ชุดนั้น800ไม่ได้
เนี่ยนะ สวยสวย
ถ่ายหรือเปล่าถ่ายหรือว่าอะไร
อุ้ยขอโทษทีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
1 2 3โอเคครับผม
ได้เดี๋ยวเหลือเราไปแต่งที่อื่นแล้วเอาเวทีเสร็จก่อน
สวยดี
ไหนตรงกันแม่จี๊บไปดูให้หน่อยดิ
สีสันสวย น่ารักอ่ะ
ตรงไหมตรงไหม
มองไม่เห็นจอนะคะ
ใช่โอเค
สวยไม่สวย
เฮ้ยเฮ้ย ไปจะถึงงานนี้ หมดเลยอ้าวอยู่ดีๆมันทำไมมันแตกอ่ะ อ๋อมันร้อนเหรอแล้วเรา จะติดเหรอ ฮะ
มันเหลือเท่าไหร่
ก่อนเหลือเท่า
มันจะไม่เหลือสิ
เหลือ
มันจะแตกอะสิ
ลูกเล็กเนี่ยไม่แตกค่ะ
เหรอ
เป่าก็ยังมีไม่ได้ไม่อยู่
เอามี
หมดแล้วเป่าหมดแล้ว
พอดีหมด
เป่าหมดแล้วค่ะแม่ดา
จ้า
300
300
เท่านี้ค่ะลูกชาย
ไม่มีเขาไม่
แล้วว่าจะไป
แม่บอกว่าเป่าแค่นี้ก็
โอเค
ทำได้ทุกอย่าง
ไม่ติดตอนใกล้ๆมาล่ะเสียดายอ่ะ
ฮะ
ไม่ติดตอนใกล้ๆมานี่ต้องอีกกี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะหมดก่อนนะ
ไม่แม่เพราะว่า
มันไม่ทันแล้ว
เราไม่ทัน
เราไม่มีที่
เหรอ เขาไม่มีที่เก็บอ่ะ
ตรงนี้ได้ไหม
ติดไป
ไม่ได้
300ใบดูซิจะเหลือกี่ใบ
อ๋อ คุณต้นตรงนี้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวไม่ไรหรอกเครื่องเสียงเดี๋ยวมันจะชนไหมไม่ชนเนาะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าพี่ติดลูกโป่งตรงนี้มันจะชนตัวนี้ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ถ้าน้ำมันขึ้นแล้วก็ลูกโป่ง
ได้ใช่ไหม
มานั้นหล่อใช่ไหม
ตัดเชือกหน่อยเด้อ
เขาบอกว่าได้
อ้าวลูกนี่มันหันไปทางนู้นเหรอ
ฮะอ้าว
แล้วก็ข้างบน
อะไรหันมาทางนู้นหมายถึงอะไรมองไม่เห็นหรอกค่ะ หมายถึงอะไรเหรอ
เดี๋ยวถืออันนี้เดี๋ยว
เราก็มองไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยไรมั่วๆนะเนี่ย ตากะ <laughs> จริง มองไม่เห็นจริง
แล้วเหลือเดี๋ยวเราไปติดข้างนี้เสานี้เสานี้เสาเหรอ
ตรงนี้หมดแล้ว
แม่
ป้าแพ้ป้าแพ้
รักมากแม่
ป้าแพ้ขอไม้กวาดมากวาดเดี๋ยวให้โอ้บ่าวรถเขาจอดข้างใน
เดี๋ยวสิแป๊บนึง
ไม่เอารถเขาจอดข้างในลืมไป
บ่าวจะมาถูกไหมเนี่ยบ่าวเนี่ย
เดี๋ยวบ่าวรถจอดข้างในนะ
ลูกบ่าวอ่ะแล้วส่งไปแล้วใช่ไหมคะ
ถ้ามาแล้วก็เดี๋ยวให้รถเข้าไปจอดในบ้าน
โอเค
ให้หนึ่งคันเฉพาะ
เฉพาะ คนพิเศษ
แล้วนี่เราจะติดตรงไหนเราน่าจะมุมนี้ได้ไหม
มองไม่เห็นข้อความนะคะเดี๋ยวนะ กี่คนละ เดี๋ยวส่องกัน137คนค่ะ
นี่ ใช่ใครจะเอาไว้ ไม่มี ดนตรีสดอะแม่ไม่มี
อันนี้ดนตรีสดเหรอน้องจิ๊บ น้องจิ๊บดนตรีสดเหรอคะ อ๋อ
เดี๋ยวนะ ไม่มีสดค่ะแม่
เราทำงานข้างหน้าเวทีเหรอมุมนี้เหรอ
เนี่ยตรงนี้ เขาสามารถใช้เพลงใช้คอมไหมคะ
ใช้
ใช้คอมด้วยดนตรีสด ใช้คอมแม่โอ๋ชัดเจนละ
แล้วอะไรตะกี้กล่องนั่นไปไหน
นั่งเลยไปเนี่ย
โอเคนะ กำลังยุ่ง
ครับ
เออ
ครับครับโอเค
เอาเก้าอี้ เขาบอกคอมก็คือ
แล้วพี่ต้นไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ต้นมัดข้างหน้าอยู่
ตัดเชือกห้อยตองแต่งน่ะ
ไหนอะห้อยตรงแต่งตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ ห้อยตรงไหนไม่ต้อง
นี่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เชือก
ห้อยตรงไหนตรงนี้เหรอ เชือกนี่เหรอ ไม่ใช่จับเชือกได้จับเชือก ไม่ได้เอาลูกโป่งห้อยเหรอ
ไม่มากไปก็ไม่สวยแล้ว แต่ตัดเชือกที่ห้อยนั่นน่ะ
เอาเก็บไว้บ้างก็ได้เดี๋ยวเผื่อมันแตกจะได้มาทำใหม่ เก็บโน่นกำลังมัดข้างหน้า
ข้างหน้าดีกว่า
ฮะ
ติดไว้เผื่อแตก
อ่ะเราไปนั่งเกะกะเขา
ใช้อันนี้อยู่นะ
จะใช้เก้าอี้กระบอกเลย
เผื่อแตก
ก็พี่ต้นใช้อยู่
กันไกลอยู่ที่ไหน
กันไกลไม่ได้อยู่
มองไม่เห็นจริงๆค่ะ
พี่ต้นเขาขอไปนะ
เดี๋ยวถ้าเย็นแต่นี้หน่อยจะเห็นข้อความนะคะ ตอนนี้ดูบริเวณงานไปก่อนค่ะ เอาแม่ไปอยู่ไหนหมดแล้วป้าแพะที่มา
หนูนั่งตรงนั้น พี่ต้นเอากรรไกรไปไว้ไหน
อ๋อนั่งอยู่ใช่ไหม ฮะ อ๋อเขาก็เลยเหรอไหน <laughs>
โอ้ยนี่หูอื้อหมดแล้วเนี่ยตั้งแต่เป่าอ่ะแม่
เหรอ
หูอื้อหมดเลย นั่น
<laughs>
โอ้หมดแล้วเนี่ยเหลือ3 ลูกไม่
ไม่เป็นไรเสริมเอา
รู้แล้วแหละ
เดี๋ยวนี่
อันนี้ถ้ายังไม่มัด
เสริมอะไรเราหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพอถึงเวลาบ่าวนันขึ้นก็เหลือลูกเดียวเหลือสอง
เอาไปเก็บที่ร่มก่อนไหม
เออนั่นแหละ
ลูก เท่มากเฮ้ยลูกเดียวไม่เอา
เอาไปไว้ที่ร่มก่อนไหมเผื่อมันไม่แตกแล้วเรา
เวลาบ่าวนันขึ้นเหลือสองลูก
ไม่ใช่เราถ่ายรูปตอนนี้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวถ้าน้อง
อากาศมันร้อนมันแตกเองใช่ไหมเหรออย่างนี้มันก็แตกไปเรื่อยๆเสร็จแตกจนหมดแหละ
ดีกว่าไหมอ่ะ
ฮะ
ได้บอกว่าเก็บเอาไว้ก่อนไง
เดี๋ยวจะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนนะค่อยเสริม
ถือว่าถึงตอนเย็นก่อนแล้วค่อยเสริม
มันน้อยไปอ่ะ
<laughs> ถือไปก่อน สวัสดีค่ะ หลงทาง
ชุดได้มาอีกอันได้ไหม
พอก่อนป้าแพ้เดี๋ยวเนื่องจากว่าเดี๋ยวถ้ามันแตกเราต้องมาเสริม
ใช่ ไอ้เก็บไว้ก่อน
เหลือสองลูกไม่ร้องสองลูกแค่นั้นแหละ
นี่ดูพวงนี้ทั้งพวงแล้วเหลือดิ
ใช่ไหม
ดูผลงานพวงนี้สิคะเหลือแค่นี้ละค่ะ
เหลือ มันมีกี่ลูกกันตอนแรกอ่ะ
ถ้าเหลือ2 ลูกก็เท่าทุนเลยนะคะ
พี่ต้นมาตัดมาจับตรงนี้หน่อยพี่ตัดตรงนี้หน่อย
ออกทางละ เอาไปมัดตรงที่ร่มไว้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยว
ตัดตรงนี้ แม่ ปีนดีกว่ามั้ง
นะ
เอาไปไว้นี่
ไอ้เนี่ยไม่
เก้าอี้ขอเก้าอี้หน่อยแม่ดา
เอาเลย เครื่องเสียงอยู่แถวนี้เหรอคะ อ๋อ อ๋อ อันนี้มันชุดกลางหรือชุดยังไงคะ มันกี่เซนคะเนี่ยประมาณ6 เมตรเหรอคะอ๋อกว้างนะ สูงนะคะ60กว้าง4 เมตร กำลังรีอะค่ะ
เขาบอก 8กว้าง8 คูณ 4ไม่ได้
เหรอใช่เหรอ8 คูณ 4ใช่ไหมโอเค เผื่อไว้ไปจัดงานอะไรจะได้เอาเวทีขนาดนี้กำลังดี
โอ้โหนี่เราเปลี่ยน
เนาะ
แต่ก่อนเราวางเปลนไม่อีกแบบนึงนะเนี่ย
ฮะ เอามาเหรอ
ลูกโป่งอ่ะก็แค่วางไว้จะเป็นสายขึ้นมาแล้วไปถึงเวลามันไม่ได้อะไม่ได้
ตอนแรกลูกโป่งจะทำอย่างนี้จะห้อยอย่างนี้ไปหมด
อ๋อเหรอ
เป่ามันเป่าลำบากมากแล้วมัน
เลย พอเป่าแล้วแตกปุ้งปุ้งปุ้ง
หาวิธี
เอาละไปซ่อนเอาไว้ก่อนเอาไปเก็บไว้ก่อน
ที่มันทำง่ายที่สุด
ใช่
เดี๋ยวกระเป๋าผมจะถึงต้องไป มาจากกลาง
เนี่ยพี่ทีไปดูที่จะติดตรงนี้อีกไหม ไปดูที่จะเอาข้างหน้าไหมไปดูที่ทีดูที่
วันนี้อย่าเพิ่งไปแฝนอะไรทั้งสิ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่ามา แดดอร่อยดี
เออใช่ ต้องเย็นกว่านี้อีกหน่อยนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ร้อน สวัสดีค่ะ เอามาอยู่ตรงนี้กันเอง นึกว่าไปไหนกันโหเยอะเลยอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีอ้าววันนี้ลมอะไรหอบมาสวัสดีค่ะ
พอดีวันย้ายร้านใหม่
เหรอ ไปขายที่ไหนอะ
ขายในตลาดแหละแต่ย้ายที่ใหม่
เหรอ สวัสดีค่ะของขายในตลาดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาหลบอยู่นี่เอง
มันเย็นนะคะ
มันเย็น อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
แม่สม
ไหน สวัสดีทางบ้านค่ะไหนอะกลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนอ้าวแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าแป๊ะมาได้ยังไงเนี่ยวันเนี้ยมีคนเลี้ยงหลานเหรอ
มาแอบมา
แอบมาใช่ไหม ไม่แอบแล้วอย่างเงี้ย เหรอคะ โทษนะคะ โอ้โหกล้วยงามจังเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ แต่มาได้ยังไงเนี่ย ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา เหรออ๋อเขาอนุญาตใช่ไหม เดี๋ยวเราหน สวัสดีค่ะทั้ง207คน มีใครหลงมาบ้างคะวันนี้มีใครมาหลงไหม หลงเหมือนกันเหรอคะเอาหลง หลงมาเลย
ลงไป10 กิโลหน่อย
เอาเหรอ โอ้ ทำไมฝ่าจะรู้สึกตัวมันช้าจัง
รถพา
รถพา
ไปเที่ยวพิเศษ
แถมให้ ฮะ หนูนาค่ะหนูนา ตอนนี้เห็นแล้วค่ะสวัสดีค่ะแม่นลินีแม่ประชิดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะแม่บัวปาน เดี๋ยวให้แดดร่มลมตกคนนี้นะคะเดี๋ยวพาไปหน้าเวทีใหม่ค่ะ ไปเจอกันใหม่ค่ะ